ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา ป่าซ่อนศพ เรื่องป่ามาอีกแล้วโอ้นะครับเรื่องราวเป็นยังไงเชิญเลยครับคุณนัท
ครับผมก่อนที่ผมจะเล่านะครับก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีพี่เป้ก่อนนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็สวัสดีทีมงานทุกท่านเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ฟังสดอยู่ในขณะนี้นะครับเรื่องที่ผมจะนำมาเล่านะครับ
ครับ
ย้อนกลับไปประมาณ7 ปีที่แล้วครับ
อืม
เป็นประสบการณ์ตรงจากการทำงานกู้ภัยของผมเอง
ครับ
ในคืนหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยก็ออกไปปฏิบัติหน้าที่ กับเพื่อนๆแล้วก็ทีมปกติครับ ตกดึกนะครับช่วงระยะเวลาประมาณ 2 ทุ่มโดยประมาณครับ
อืม
ศูนย์ประสานงานกู้ภัยมีการแจ้งเข้ามาว่า อาสาสมัคร ใกล้เคียงตรวจสอบบริเวณพื้นที่นี้หน่อย
อืม
โดยขอไม่ระบุนะครับ มีประชาชนแจ้งมาว่า มีเด็กสูญหายเข้าไปในป่าครับ
อืม
โดยคนที่โทรมาแจ้งคือผู้ปกครองของเด็กครับ
อืมครับ
หลังจากผมได้รับแจ้งใช่ไหมครับ
ครับ
พวกผมกับทีมก็รีบเร่งเดินทางไปยังพื้นที่เป้าหมายครับ
อา
ตอนที่ผมไปถึงนะครับก็จะเจอทางฝั่งของผู้ปกครองเนี่ยทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของเด็กเนี่ยยืนรออยู่ที่บริเวณป่าพอดีเลยครับ
ครับ
โดยพอผมไปถึงนะครับก็ได้มีการ ทำการสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือให้ผู้ปกครองของเด็กเนี่ยเขาลำดับเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยว่าก่อนที่เด็กจะหายเข้าไปเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ
อาๆ
โดยผู้ปกครองเนี่ยเขาได้เล่าให้ฟังว่า คือ เขาทั้งสองเนี่ยกำลังจะกลับเข้าบ้านครับคือเป็นจังหวะที่ผู้ปกครองเลิกงานพอดี
ครับ อืม
พอจะถึงบ้านใช่ไหมครับอยู่ๆเขาก็เห็นลูกของเขาวิ่งออกมาจากบ้าน
อา
แล้วก็มาหยุดอยู่ที่หน้ารถ ซึ่งตอนแรกพ่อแม่เขาเข้าใจว่าลูกวิ่งออกมารับ แต่อยู่ๆครับเด็กก็วิ่งหนีหายเข้าไปในป่าเลย
อืม
ซึ่งวิ่งไปเร็วมากๆซึ่งพ่อกับแม่เขาพยายามที่จะวิ่งตามพยายามที่จะตะโกนเรียกหรือร้องเรียกแล้วครับแต่เด็กไม่ยอมหยุดเลย
ครับ
ครับเด็กก็วิ่งเข้าไปในป่าเลย ทีเนี้ยพ่อกับแม่เขาวิ่งตามเข้าไปหาครับแล้วก็หาไม่เจอ
อืม
ก็เลยร้องขอให้ทางกู้ภัยมาช่วยระดมคนหาหน่อยครับ
ครับ
ครับ พอผมได้รับทราบข้อมูลที่ทางผู้ปกครองแจ้งนะครับ ก็แบ่งกำลังกันครับเป็นทีมหนึ่ง กับทีมสอง โดยผมอะนำทีมหนึ่ง เพื่อนผมอีกชุดหนึ่งนำทีมสอง หนึ่งทีมจะมีกัน5 คนนะครับ
ครับ
โดยตกลงกันว่าทีมหนึ่งของผมเอง จะเข้าไปบริเวณปากทางป่าที่เด็กวิ่งหายเข้าไป
อืม
ส่วนทีมสอง คุยกันว่าเขาจะอ้อมไปและไปเริ่มสำรวจบริเวณหลังป่าอีกทางหนึ่ง
ครับ
หลังจากเราแจกแจงหน้าที่และแบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยใช่ไหมครับ ผมกับทีมก็เริ่มดำเนินการค้นหาเลยครับ
อืม
ผมกับเพื่อนนะครับก็พกไฟฉายกันไปแค่คนละกระบอก เราก็ส่องไฟหาครับ
ครับ
แต่การหาของเราเราใช้วิธีการแกะรอยเท้าเอาครับ
อืม
ซึ่งก็พยายามส่องตามพื้นมองดูว่ารอยเท้าของเด็กอ่ะเขาวิ่งหรือเดินเนี่ย เข้าไปทางไหน
อา
ก็ส่องหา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 ไปเรื่อยๆครับก็ดูรอยเท้าดูรอยเท้าที่วิ่งวิ่งบ้างเดินบ้างวิ่งบ้างเดินบ้างไปเรื่อย
ครับ
ๆจนไปเจอรอยเท้าของน้อง ที่ อยู่ในลักษณะเหมือนคนที่เดินเป็นวงกลมอะครับ
อา
ย้ำๆอยู่ที่เดิม รอยเท้าเนี่ยซ้ำกันหลายรอบมาก
ครับ
ก็เลยหยิบวิทยุขึ้นมาประสานกับทีมสองว่า ทีมสองจากทีมหนึ่ง ทีมหนึ่งพบรอยเท้าแล้วเดินสำรวจมาได้สักพักแล้วเนี่ย รอยเท้าของเด็กอ่ะอยู่ในลักษณะเดินเป็นวงกลม
อืม
ทีมสองรายงานกลับมาหน่อยเปลี่ยนว่า เจออะไรเพิ่มเติมไหม
ครับ
ทีมสองก็รายงานกลับมาครับทีมสอง ทีมหนึ่งจากทีมสอง
อืม
เราพบรอยเท้ามนุษย์ขนาดใหญ่ ที่ไม่ใช่รอยเท้าเด็กอยู่บริเวณหลังป่า
อา
แต่รอยเท้าเนี่ยเดินมาจากที่เราสำรวจมา รอยเท้าเนี่ยไปอยู่ที่บ่อน้ำกลางป่าครับ
อา
ที่กลางป่าจะมีบ่อน้ำครับ
ๆครับ
ซึ่งบ่อไม่ใหญ่มากหรอกครับ แต่พวกผมอ่ะคือตอนนั้นอ่ะยังไม่ถึงบ่อน้ำเพราะว่ายังมัวยืนดูกับไอ้รอยเท้าที่เป็นเดินไปวงกลมอยู่ครับ
อืม ครับ
ครับ ในขณะที่ยืนกันสักพักใช่ไหมครับ
อา
อยู่ๆผมอ่ะกับเพื่อนๆอ่ะอีก4 คน ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะแบบคิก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 ครับ
เออๆๆๆๆ
แล้วก็พูดขึ้นมาว่าจ้างให้ตายก็หาหนูไม่เจอหรอก
เฮ้ย เออ
พูดอย่างนี้ครับ
ครับ
แล้วผมก็รีบหันไปมองกันเสียงใครพูดวะเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนได้ยินเสียงป้าใครพูด
อืม
ก็ส่องไฟหากันใหญ่เลยครับไม่เจอต้นตอของเสียงครับ
อืม
ใครพูดอะไรวะ มันก็เลยตกลงกันว่างั้นเดี๋ยวเราเดินไปสมทบกับทีมสองดีกว่า ซึ่งดูจากระยะทางแล้วที่เราเดินเข้ามาเนี่ยคือไกลพอประมาณแล้ว น่าจะไม่ห่างจากทีมสองมากครับ
ครับ
ครับก็เดินเดินตรงไปเลยครับ ไปอยู่ในจุดตำแหน่งที่ทีมสองบอกว่ามีรอยเท้าเดินไปที่บ่อน้ำกลางป่า
อืมๆ
แต่พอเราไปถึงใช่ไหมครับ ก็พบว่าทีมสองอ่ะก็ยืนรอเราอยู่สักพักแล้ว
ครับ
ทีนี้ก็เกิดการพูดคุยกันครับปรึกษาหารือกันว่า เฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไหมแบบว่าเด็กอาจจะเดินลงมาในน้ำหรือเปล่า
เออ
แต่ผมบอกว่า ไม่น่าเป็นไปได้นะ
อืม
จากที่เราแกะรอยเท้าเด็กมา รอยเท้าเด็กอยู่ห่างจากบ่อน้ำเนี่ย มากเลยนะ
ครับ
ซึ่งถ้าเด็กเดินมาทางเนี้ยต้องมีรอยเท้าสิ
เออ
แล้วไอ้รอยเท้าใหญ่ๆอ่ะรอยเท้าใคร แล้วเดินลงไปในน้ำด้วยนะประเด็น
อืม
เหมือนเรายืนคุยยืนปรึกษากันสักพักอะครับ แล้วด้วยความที่ว่าเราหากันนานมากครับดูนาฬิกาอีกทีนี่ปาไปเกือบ5 ทุ่มแล้วนะครับ
โอ้มืดแล้วอะมืด
จาก
โอ้
ครับมืดมาก
อืม
ซึ่งมันไม่สามารถที่จะทำการค้นหาต่อได้แล้วครับ
ครับ
ก็ตกลงกันว่างั้นเดี๋ยวกลับก่อนไหม แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาหากันใหม่ ในขณะที่ทุกคนกำลังจะเดินหันหลังกลับอะครับ
ครับ
มันเหมือนมีเสียงอะไรอะ กระโดดลงไปในน้ำอะครับ ดังตู้มเลยครับ
อา
แล้วน้ำอะมันกระเซ็นมาโดนพวกผม กระเด็นมาโดนพวกผมเสร็จปุ๊บพวกผมก็หันกลับไปมองครับ
ครับ
สาดไฟฉายเข้าไปทุกกระบอกสาดไฟฉายเข้าไป
อาๆๆ
ที่กลางบ่อน้ำพวกผมเห็นเป็น เด็ก อยู่ในน้ำครับ
เด็ก
ใช่ครับเป็นเด็กผู้ชายอยู่ในน้ำ
อุ๊ย
ซึ่งลักษณะที่เด็กเขาอยู่อะครับเหมือนโผล่หัวมาแบบปิ่มๆน้ำอะครับ
อืม
เหมือนจมูกอยู่ประมาณปิ่มๆน้ำอะ
ครับ
ประมาณนั้นครับที่เห็น
อืม
พวกผมก็เลยร้องทักกันว่าเฮ้ยใช่เด็กคนที่นี่ปะวะ แล้วอยู่ๆอะครับหลังจากที่เราแบบทักกันเสร็จอะ เด็กคนนั้นอะเขามุดลงไปในน้ำเลยนะครับ
อา
มุดไปเลยแล้วคือมุดหายไปเลยอะ จากตอนแรกที่เราตกลงกันว่าเฮ้ยเราจะยกเลิกการค้นหาแล้ว ทีนี้เปลี่ยนแผนครับ ทีมหนึ่ง จะรออยู่ที่นี่
อืม
ให้ทีมสองกลับไปเอาอุปกรณ์ประดาน้ำมาเราจะดำน้ำแล้วก็หาเด็ก ในคืนนี้เลย
ครับ
ครับ ทีมสองก็ใช้เวลาไม่นานครับ เอาอุปกรณ์ประดาน้ำมาเอา แสงสว่างมา พอเราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยก็ทำการลงไปค้นหาครับ
อืม
แต่ไม่น่าเชื่อนะครับบ่อมันก็ไม่ได้กว้างมาก
ครับ
แล้วมันก็ไม่ได้มีความลึกมากๆ แต่ดำไปแล้วคือไม่เจออะไรเลยครับ
อืม
ซึ่งถ้าเด็กอยู่ในน้ำเราต้องเจอนะครับแต่เราไม่เจออะไรเลย
ครับ
ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเราหากันนานมากๆอะครับ เวลามันไปตีหนึ่งกว่าแล้วบวกกับออกซิเจนในถังอะไม่เพียงพอต่อการดำหาแล้วครับ
อืม
ก็ต้องยอมแพ้ครับ ถอนกำลังกลับ
ครับ
โดยตกลงกันว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอะเราจะมาหากันแต่เช้าเลย ครับ
ครับ
เสร็จสิ้นภารกิจในคืนนั้นทุกคนก็กลับไปพักผ่อนครับ พอเช้านะครับ
อืม
เช้าวันถัดไป พวกผมก็นำทีมมายังสถานที่เดิมพื้นที่เดิม คือบ่อน้ำกลางป่า
อืม
แต่ความแปลกมันอยู่ตรงนี้ครับ ความแปลกมันอยู่ตรงที่ว่า มันมีรอยเท้าเด็ก ย่ำจากในน้ำ
อา
ขึ้นมาบนบก
ครับ
แล้วรอยเท้าเนี่ยสามารถแกะได้ด้วยว่าเดินไปไหน
อืม
ผมก็เดินตามรอยเท้าเนี่ยไปเรื่อยๆ ก็ไปเห็นว่ารอยเท้าเนี่ย เดินไปวนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่
อา
นับการวนได้ประมาณ3 รอบโดยประมาณครับ
ครับ
แล้วก็เดินกลับไปอีกทิศทางหนึ่ง แล้วก็ลงไปที่บ่อน้ำใหม่
อืม
ทีนี้พวกผมก็งงว่ารอยเท้าใครอ่ะ แล้วมันยังชุ่มๆอยู่เลยนะครับ
ครับ
ทีเนี้ยคือเราพุ่งเป้าแล้วต้องอยู่ในน้ำแน่นอน ก็ทำการประดาน้ำหาอีกรอบหนึ่งครับในตอนกลางวัน
ครับ
แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับ
อืม
ทีเนี้ยก็เลยใช้แผนสำรอง ร้องขอเครื่องสูบน้ำเลย
เออ
ขอเครื่องสูบน้ำหน่อยครับแจ้งศูนย์ว่าผมขอเครื่องสูบน้ำหน่อย
เออ
ซึ่งระยะทางมันสามารถเพียงพอที่จะต่อเอาท่อมาดูดน้ำออกไปได้ครับ
อืมๆครับ
ก็เร่งดูดน้ำออกครับดูดออกจนหมดบ่อเลยข้างล่างมันเป็นเลน
อืมๆ
ก็ไม่มีอะไรครับ มันก็เป็นเลนปกติไม่มีอะไรเพราะผมลงไปเดินย่ำไปเดิน
อา
คว้านหาไปตะคุยหาก็ไม่เจออะไร
ครับ
หากันอยู่นานครับ หากันจนมืดอะครับ
อืม
ก็ต้องยอมแพ้อีกแหละเพราะว่ามันไม่เจออะไร
โอ้โฮ
แล้วโดยบริเวณรอบๆมันก็ไม่มีร่องรอยอย่างอื่นแล้วครับนอกจากตรงนี้
ครับ
ครับก็กลับไปพักผ่อนครับ หาไม่เจอ เช้าวันถัดไปนะครับของวันที่3ของการค้นหา พวกผมก็มายังที่บ่อเหมือนเดิมเลยครับ
อืม
เหมือนเดิมครับความแปลก ทีเนี้ยมันเป็นรอยเท้าที่เหยียบเลนในบ่อครับ
อืมไม่มีน้ำแล้วนี่เออ
ไม่มีแล้วครับเป็นเลนเลย
เออๆ ครับ
ขึ้นมาจากปากบ่อ ทิศทางการเดินเดินเหมือนเดิมครับเดินไปที่ต้นไม้ใหญ่
อา
วน3 รอบแล้วเดินลงไปในบ่อใหม่
โอ้ครับ
ทีนี้พวกผมเลยคุยกันว่า งั้นมันไม่ธรรมดาแล้ว
อืม
มันแปลกๆแล้ว ต้องมีอะไรบังบดสายตาเราแน่เลย
เออครับ
ครับผม หลายคนก็อาจจะมีความเชื่อในการแบบว่าให้ทำพิธีเปิดป่า
อา
ให้สวดมนต์ให้อะไรใช่ไหมครับ
ครับ
พวกผมทำแล้วนะครับไม่เป็นผล
อืม
ก็เลยใช้วิธีที่พวกผม ยอมรับว่าในบรรดากู้ภัยยอมรับว่าใช้แล้วได้ผลดีที่สุด
เออยังไงอะ
คือผมเอาตัวเองลงไปอยู่ในบ่อครับ
อา
ตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้หาเด็กเจอ
อืม
ไม่ว่าหนูจะไปอยู่ที่ไหน อยู่แถวแถวไหนอยู่ที่ใด
อืม
คว้ามือพี่ไว้นะ
ครับ
แล้วขึ้นมา ผมก้มลงไปไปหยิบเลนมาหนึ่งกำมือ
อืม
เอาเลนนั้นมาป้ายที่เปลือกตาซ้ายและเปลือกตาขวา
ครับ
ตั้งจิตอธิษฐานอีกรอบหนึ่งว่า อะไรที่ขังเด็กไว้หรือ เหนี่ยวรั้งเด็กไว้
อืม
ปล่อยเด็กให้กลับสู่อ้อมกอดของครอบครัว
ครับ
หลังจากผมอธิษฐานเสร็จครับผมขยับขาขวาหนึ่งก้าว
อืม
สะกิดกับอะไรไม่รู้ที่มาจับขาผม
โอ๊ยเออ
พอหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เอาก้มตัวเอง ลงไปคว้านดู
อืม
สรุปว่าคือมือเด็กครับเด็กอยู่ในเลน
โอ๊ย อุ๊ยจริงดิ
ใช่ครับ
เออ
เด็กอยู่ในเลนเลยพอดึงขึ้นมาปุ๊บ ก็เห็นว่าเป็นเด็กผู้ชายเหมือนที่เห็นในตอนที่ตอนแรกเหมือนตอนแรกเลยครับ
อืมๆ
คือคนเดียวกัน
โอ้
แต่น้องเสียแล้วนะครับ
อื้อฮือครับ
พอผมนำร่างน้องขึ้นมา
อา
ก็ให้ทางฝั่งของครอบครัวเขามาดู ว่าใช่ลูกเขาไหม ทุกอย่างไม่ต้องพูดเลยครับพอหลังจากพ่อแม่เห็น
อืม
ก็ร้องไห้จนเป็นลมกันไปเลยแสดงว่าใช่แน่นอน
ครับ
ครับผม
อืม
ก็หลังจากพบศพน้องปุ๊บ ผมก็นำศพน้อง ออกจากป่ามาครับ
ครับ
ให้ทางฝั่งของผู้ปกครอง
อา
เขา ดำเนินต่อตามประเพณี
อืม
แต่ก่อนที่จะดำเนินการต่อ เพื่อนำร่างของน้องไปบำเพ็ญกุศลนะครับ
อาๆ
ก็ต้องมีการนำร่างของเด็กไปพิมพ์ลายนิ้วมือก่อน
ครับ
ไม่ว่าใครจะเสียชีวิตก็ต้องพิมพ์ลายนิ้วมือ ผมก็นำร่างน้องไปวางบนเตียง ในขณะที่กำลังจะพิมพ์ลายนิ้วมือครับ
อืม
มือของเด็กตัวเล็กๆครับพี่เป้
ครับครับ
เราง้างไม่ออกอะพี่
โอ๊ยเขากำอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
กำไม่แน่นเลยครับ
เออๆ
ผมก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่าพี่มาช่วยนะ พี่มาดีนะ
อืม
ให้ความร่วมมือพี่ในการแบบให้พี่ทำงานหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
ครับมือก็ค่อยๆคลายออกครับ
คลายเองเลย
คลายเองเลยครับ
อา
ก็สามารถที่จะพิมพ์ลายนิ้วมือได้ แต่ก็ยังไม่พ้นเรื่องของความหลอนครับ
อา
ในขณะที่กำลังพิมพ์ลายนิ้วมืออยู่ ก็เห็นว่าน้องอ่ะ เหมือนกอกตาไปกอกตามาในเปลือกตาครับ
อุ๊ย อุ๊ย
ใช่ครับเห็นอย่างนั้นจริงๆเพื่อนผมก็เห็น
เออ
น้องเขาคงยังไม่รู้เหมือนยังไม่รู้ว่าตัวเองเสียครับ กอกตาไปกอกตามาแล้วก็ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ
อืม
คิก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 พี่เจอหนูแล้วสินะ
โอ้โฮ
โอ้โห
เออ
คือมันไม่เชิงนะผมรู้สึกว่ามันไม่เชิงน่ากลัวครับผมรู้สึกแบบสงสารมากกว่า
อืม
ผมก็เลยแบบตั้งจิตอธิษฐานว่าแบบขอให้น้องไปสู่สุคตินะ
อืมครับ
ครับผม หลังจากเราดำเนินการพิมพ์ลายนิ้วมือเสร็จ ครอบครัวก็มารับน้องไปบำเพ็ญ
อืมๆ
กุศลตามประเพณีครับ
ครับ
ก็ผมก็มีการไปสืบหาข้อมูลมาให้นะ
อา
ว่าอยู่ๆอ่ะเด็กคนเนี้ยอยู่ๆจะวิ่งเข้าไปในป่าทำไมอ่ะพี่
โอ้ถูกต้องใช่เลยถูกต้องครับ
ถูกไหม ผมก็เลยทำการแบบไปสืบหาข้อมูลว่า ในป่าเนี้ย มันเคยมีเคสอะไรมาก่อนไหม
ครับ
ทำไมอยู่ๆเด็กถึงวิ่งวิ่งวิ่งไปเสียชีวิตในบ่อน้ำได้ผมงงมาก
อืมๆๆ
สอบถามจากพี่ๆคนที่เขาทำงานกู้ภัยมาก่อนหน้าครับ
ครับ
เขาก็ให้ข้อมูลมาว่า ป่าแห่งเนี้ย เคยมีคนไปเสียชีวิตมาก่อน
อา
โดยคนที่เสียชีวิตเนี่ยจะเป็นคนสติไม่ดี
อืม
เป็นคนสติไม่ดีอยู่ๆเขาก็แบบเดินไปเสียชีวิต คนแถวนั้นที่เขาเหมือนเดินไปหาของป่าหรือไปหาอะไรเงี้ยครับเขาไปเจอ
ครับ
เขาก็เลยแจ้งกู้ภัยไปเก็บ
อา
ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เด็กเขาเห็นหรือสิ่งที่เด็กเขาไปเจอ
อืม
เขาจะเจอคนคนนี้หรือเปล่าที่ต้องการตัวตายตัวแทนไปอยู่แทนเขา
อืมครับ
ครับผม
อืม
นี่ครับก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เป็นความแปลกที่ผมไปเจอมาในงานกู้ภัยครับ
อ๋อ โอ้เดี๋ยวก่อนนี่มันมีความเขาเรียกปริศนาอยู่ในเรื่องนี้นั่นก็คือรอยเท้า ใหญ่ๆที่ไม่ใช่รอยเท้าเด็กอาโอเคอันนี้เคลียร์เพราะว่าน่าจะเป็นรอยเท้าของคนที่เสียชีวิตก่อนหน้านี้อาจจะเป็นวิญญาณหรือเป็นตัวตายตัวแทนก็ได้ที่พาเด็กคนนี้ไปถูกต้องไหม
ใช่ครับครับผม
แต่มันมีเสียงเด็กไง พี่เจอหนูแล้ว
เสียงเด็กนะผมจะน่าจะต้องเป็นเสียงน้องเขาแหละครับ
เออ เหรอแล้วน้องเขาทำไม เขาเหมือนเขาไม่รู้ตัว
เหมือน
ใช่ไหม
เหมือนไม่รู้ใช่เหมือนไม่รู้ตัวมากกว่าพี่ใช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 ่เหมือนไม่รู้ตัวครับ
เออเหมือนเขาเล่นซ่อนหาอย่างเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้นครับ
เฮ้ย โอ้น่าสงสาร
เหมือนเขาไม่รู้ตัว
น่าสงสารคนหลอนนะ
นั่น ใช่ครับใช่ครับผมน่าสงสารผมสงสารมากกว่า
เออถ้าเป็น วิญญาณของน้องเขาจริงอ่ะคือน่าสงสารนะตรงที่ว่าเขาอะยังไม่รู้ตัวว่าน้องอะตายแล้วนะ
ใช่ครับ
เออใช่ไหมเขาถึงบอกอุ้ยเหมือนกับเล่นซ่อนหากับเราไง ตอนแรกที่ฟังคิดว่า เป็นผีเด็กหรือเป็นวิญญาณเด็กที่เสียชีวิตตรงนั้นแล้วพาน้องหลอกล่อน้องไปเล่นแล้วก็ ไปตายอะไรเงี้ย เออแต่พอฟังอีกทีหนึ่งคือมันมีรอยเท้าผู้ใหญ่แล้วก็
ครับผม
มีคนเสียชีวิตจากบ่อนั้นบ่อเนี้ยมันใหญ่ประมาณแค่ไหนคุณนัท
ใหญ่ประมาณ
เป็นบ่อเล็กๆไม่ใหญ่มาก
บ่อเล็กๆครับไม่ใหญ่มากแต่ลึกเนี่ย
เป็นบ่อธรรมชาติที่มันสร้างที่มันถูกสร้างขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่บ่อคนขุดอืม
แต่ความลึกเนี่ยประมาณ4 เมตร
เอาคนลึกนะ4 เมตรเนี่ยลึกนะ
ก็แต่สำหรับผมไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ครับ4
เออ
เมตร
<laughs> เออก็คือท่วมหัวละเออนะฮะเออนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยอ่ะมันมีความแปลกตรงที่ว่า
ครับผมใช่ครับใช่ครับ
บ่อแค่นั้นน่ะทั้งคนเจ้าหน้าที่อีกคนงมหาไม่เจอแล้วก็ที่สำคัญเลยคือดูดน้ำจนไปหมดจนเหลือแต่ขี้เลนน่ะหาไม่เจอ เนี่ย
ครับผม
มันน่าจะมีบางอย่างที่ บังตาไว้นะครับ แล้วสภาพของน้องที่เราไปค้นหาเนี่ยประมาณกี่วันนะถึงจะเจอ
ครับ
สามเหรอ
ก็หลัง3 วันครับ3 วันเจอ
แล้วร่างที่เอาขึ้นมา ตัวน้องเขาอะ ไปถึงเป็นยังไงอะเออ
โอ้โห ผม ไม่อยากเชื่อเลยนะครับอันนี้ไปคือถ้าไม่เห็นกับตาไม่มีใครเชื่อเลยนะ
เนี่ย ว่า
สภาพเหมือนคนเพิ่งเสียชีวิตนะครับ
นี่ไง ที่ผมกำลังจะถามอยู่เพราะว่า มันมีมือที่จับขาของเราอยู่ที่เปิดกิเลนใช่ไหม
ครับ
เออแล้วก็สามารถที่จะปั๊มลายนิ้วมือได้ด้วยเพราะว่าถ้า3 วันไปแล้วเนี่ยสภาพที่จมอยู่ในน้ำเนี่ย โอ้โห มันน่าจะเปื่อยถูกต้องปะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
เออเนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกนั่นก็แปลว่า ตัวน้องเองอ่ะน่าจะวนเวียนหรือว่าอยู่ตรงนั้นน่ะเพียงแค่ไม่นาน แต่ตัวพวกเราเนี่ยคุณผู้เป็นผู้ปกครองแล้วเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเด็กอ่ะ
ครับ
หายไปกี่วันแล้ว
ครับ
วันนี้ก็เป็นในเรื่องหนึ่งที่แปลกนะป่าซ่อนศพ ตรงชื่อเรื่องเลยครับ แล้วหลังจากนั้นบ่อนั้นทำยังไงไม่ถึงว่า
ใช่
เออได้มีการ
อ๋อหลังจากนั้น
ครับ
หลังจากนั้นก็ ผมก็ไม่เคยได้รับแจ้งว่ามีใครเข้าไปเสียชีวิตนะครับ
อืมก็ปล่อยบ่อไปอย่างนั้น
ก็
ปกติ
ใช่ครับก็คงปล่อยบ่อไปอย่างนั้นครับ
เออเออก็โอ้โหนะสงสารน้องแล้วก็สงสารผู้ปกครองด้วยนะครับแล้วก็
ครับ
โอ้คุณนัทนี่น่าจะมีเขาเรียกว่าน่าจะมีพิธีแล้วก็ พิธีการของเจ้าหน้าที่ของเขานะว่าต้องทำอย่างไรนะฮะเกี่ยวกับความเชื่อนะ เออ
ใช่ครับ
อืม คุณนัทเป็นกู้ภัยมากี่ปีแล้วฮะ
17 ปีครับ
17 ปีโอ้น่าจะมีประสบการณ์เรื่องแบบนี้เพียบ
เพียบเลยครับพี่
โอ้ยคุณนัทถ้า ถ้าไม่เสียเวลาหรืออะไรมาเล่าให้พวกเราฟังนะอยากฟัง นะอยากฟังเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้สนุกจังเลยอะคุณนัท
ได้ครับยินดีครับ ได้ครับยินดีครับ
อ๋ออ้าวเดี๋ยวก่อนจะวางสายไปคุณนัทมีทำอะไรอยู่หมายถึงว่ามีอะไรฝากไหมฮะ
ผมฝากเป็นผลงานเรื่องเล่าในรายการ The Ghost ละกันครับ
ครับ
เรื่องล่าสุดที่ผมเพิ่งไปเล่าศพไฟไหม้
อืม อืมโหตอนนี้
จะ2 ล้านวิวละ
ใช่ ผมเห็นอยู่ นะครับโอ้
ครับผม ก็สัปดาห์หน้า
ครับ
เทปที่ผมไปอัดรายการมาสถานีผีดุ
อืม
ก็จะเป็นถึงคิวผมที่เล่าแล้วครับ
อืม
ยังไงก็ฝากไปติดตามรับฟังด้วยนะครับเรื่องนั้นที่ผมนำไปถ่ายทอด
โอ้ ครับ
ก็มีความหลอนไม่แพ้กัน
โอ้ เอาเพื่อนๆที่น่าจะรู้จักนะคุณนัทกู้ภัยนะครับ
ครับ
เอาไงก็ไปติดตามกันแล้วก็ถ้าคุณนัทมีอะไรอัปเดตหมายถึงว่าช่องทางหรือทำอะไรแบบนี้ก็บอกกันได้นะ
ได้ครับพี่เป้
โอเคขอบคุณมากครับแล้วก็ก่อนวางสายไปดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับคุณนัท
พี่เป้ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ